วันนี้กับราชบุรีหนูคิดไงลูก
วันนี้ต้องชนะค่ะ ชนะเท่านั้นค่ะ3 แต้ม
คืนความสุขให้แฟนบอลเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้คืนมาหลายนัด
<laughs> จ้าเจอกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้มั่นใจขนาดไหนลูก
ชนะแน่นอน
เอาใครเป็นประกัน เอาไอ้ตัวเล็กเป็นตัวประกันนะครับ <laughs> หนูมั่นใจวันนี้ไหมวันนี้ว่าจะชนะ
ชนะค่ะ3 แต้มแน่นอนอย่างนี้
ใช่ไหมกี่แต้มดีลูก
3 แต้ม
เจ้า มั่นใจขนาดไหนคะวันนี้
เต็มร้อย เต็มร้อยค่ะ
จะชนะกี่ลูกดี
สาม
3 ลูก มั่นใจเจอกันในสนามค่ะลูกบาย คนน่ารักเนี่ยเจ๊กท่าสวยๆจะถ่ายละ1 2 3เปลี่ยนท่าลูกเอาสวยกว่านี้ สวยกว่านี้ สวยกว่านี้ น่ารักกว่านี้ เขาถ่ายวิดีโออยู่วันนี้มั่นใจขนาดไหนเอ้า โดนแกง <laughs> มั่นใจขนาดไหนลูกวันนี้
วันนี้ก็ ขอแค่มีแต้มก็โอเคแล้ววันนี้
โอ
เราจะ
้ มักน้อยใช่ไหมมักน้อยฮะ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ชนะ
คืนความสุขให้แฟนบอลเหรอ
ใช่ใช่ต้องคืนความสุขให้แฟนบอลนิดนึง
เจ้าเจ้าเจ้า มา โอ้ย กลับมาเตะอีกครั้งกับท่าเรือวันที่ 4 เมษายนเวลา 18 นาฬิกานะครับ ครึ่งหลังเนี่ยมั่นใจไหม กี่ลูกมั่นใจ อ่ะจำหน้ามันไว้ <laughs> ลูกไปเลยลูกดี เปิดโยนเลย ดี เอ้า เฮ้ยก็จากลูกเมื่อกี้ฟิลิเป้โดนแดงนะครับ ใจ โอแม่ เหลืองได้เหลืองอ่ะเหลืองอ่ะ เหลือง ตาก็หมดแรงตั้งแต่60 นาทีแล้วนะครับ เฮีย โอ้นี่2 super save นะครับ นี่เปลี่ยน3คนเลยนะครับได้เสียกันไปเลย นาทีที่87แล้ว ใช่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  ทดเวลาบาดเจ็บ5 นาที ไม่โอเค จะหมดเวลาแล้วนะครับ โอเค หมดเวลาพอดีครับ ก็ ด้วยสภาพทีมตอนนี้ผมพอใจนะครับที่เก็บแต้มเดียวได้ แต่บอกได้เลยว่า ไอตอนโจนาธานหมดแรงเนี่ยทำไมไม่เปลี่ยนออกตั้งแต่แรกเลยอ่ะ60 นาทีก็หมดแรงแล้วอ่ะ ลองไปคิดกันใหม่นะครับ